โครงการธรรมยาตราเส้นทางพระผู้ปราบมารปีที่ สิบ รักบวรรักศีลห้า ถวายเป็นพุทธบูชาและบูชาธรรมมหาปูชนียาจารย์ เนื่องในเทศกาลขึ้นปีใหม่ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้เริ่มขึ้นแล้วเมื่อวันที่ สอง มกราคมที่ผ่านมา ซึ่งเป็นวันแรกของการเริ่มเดินธรรมยาตราในปีนี้ โดยระยะทาง ห้าจุดหนึ่งห้า กิโลเมตร ได้ธรรมยาตราออกจากสภาธรรมกายสากล ธรรมยาตราสู่มหาวิหารพระมงคลเทพมุนีสดจันทสโร วัดพระธรรมกายจังหวัดปทุมธานี และการเดินธรรมยาตราในวันแรก เพื่อระลึกนึกถึงอนุสรณ์สถานลำดับที่หนึ่ง อนุสรณ์สถานมหาวิหารพระมงคลเทพมุนี โลตัสแลนด์ อำเภอสองพี่น้อง จังหวัดสุพรรณบุรี สถานที่เกิดด้วยรูปกายเนื้อ และเป็นอีกหนึ่งวันแห่งการรอคอยของพุทธศาสนิกชนทั่วโลก ในการสั่งสมบุญใหญ่ สร้างบารมีต้อนรับพระธรรมยาตรา กตัญญูบูชา มหาปูชนียาจารย์ พระผู้ปราบมาร อนุสรณ์สถานเจ็ดแห่ง ด้วยการออนไลน์ ออนบุญ ออนซูม ด้วยใจใสๆ ที่ปลื้มปิติในบุญอย่างต่อเนื่อง เปรียบเสมือนทุกท่าน ได้มาต้อนรับพระธรรมยาตรา เดินบูชาธรรม พระมงคลเทพมุนีสดจันทสโร พระผู้ปราบมาร ในพื้นที่จริง กระแสทานแห่งบุญก็จะเกิดขึ้นกับตัวเราอย่างเต็มที่ และภาพการเดินธรรมยาตราในครั้งนี้ เป็นภาพประวัติศาสตร์อันงดงามของพระพุทธศาสนาอีกครั้งหนึ่ง ในช่วงระหว่างธรรมยาตราก็จะมีเสียงสาธุการตลอดเส้นทางที่พระธรรมยาตราได้ธรรมยาตรา จากจากพุทธศาสนิกชนที่ร่วมอนุโมทนาบุญทางออนไลน์ผ่านระบบซูม ทั้งในประเทศและต่างประเทศทั่วโลก และได้ฉายขึ้นจอ แอล อี ดี ขนาดใหญ่ เป็นภาพแห่งความปลาบปลื้มปิติใจเป็นอย่างยิ่ง สำหรับกิจวัตรพระธรรมยาตราในครั้งนี้ เป็นไปด้วยความศักดิ์สิทธิ์ สงบเสงี่ยมสง่างาม นำมาซึ่งความเลื่อมใสศรัทธาให้แก่พุทธศาสนิกชนทั่วโลก ซึ่งทุกรูปมีความมุ่งมั่นตั้งใจที่จะก้าวสู่การศึกษา ชีวประวัติอันงดงาม ของพระมงคลเทพมุนีสดจันทสโรพระผู้ปราบมาร เพื่อจะได้น้อมนำข้อวัดปฏิบัติอันดีงามของท่าน มาเป็นแบบแผน และนำมาประพฤติปฏิบัติตน ฝึกฝนอบรมตนเพื่อเป็นพระแท้ ประกาศยอยกพระพุทธศาสนา และเป็นเนื้อนาบุญให้แก่พุทธศาสนิกชน เป็นภาพประวัติศาสตร์อันงดงามบนเส้นทางการเดินธรรมยาตราของพระธรรมยาตรา โปรยดอกไม้หลากสีที่สวยงามและงดงามเป็นอย่างยิ่ง เป็นภาพที่สะท้อนถึงความศรัทธาของพุทธศาสนิกชน ที่ได้ส่งใจผ่านมาทางออนไลน์ระบบซูม เป็นภาพมหาสิริมงคลแห่งดวงตา เป็นภาพมหาสิริมงคลแห่งดวงใจ และเป็นภาพมหาสิริมงคลแห่งชีวิต เป็นอย่างยิ่งให้กับพุทธศาสนิกชนทั่วโลก ที่ได้ร่วมกันถวายการต้อนรับพระธรรมยาตรา และร่วมอนุโมทนาบุญทางออนไลน์ผ่านระบบซูมค่ะ